EP ที่ 14 เรื่องราวตัดมาในตอนที่เมย์เธอนั้นมาประชุมกับหัวหน้าของเธอ แต่จู่ๆก็มี messenger มาส่งเอกสารให้กับอดิศรซึ่งอดิศรเมื่อเปิดออกมา ก็ได้เจอกับรูปของเมย์ที่ถูกวีนั้นถ่ายเอาไว้ และเมย์ก็ได้เห็นว่ามีข้อความที่เขียนว่าหายไปเลยนะ อย่าคิดว่าผมไม่เอาจริง ซึ่งทุกคนก็มองเมย์ด้วยสายตาที่เหยียดหยามมากๆ แต่ต่างจากอดิศรที่ถามเมย์ว่าเมย์นั้นไปแจ้งความหรือยัง แบบนี้น่ะมันผิดกฎหมายนะ ซึ่งเมย์ก็บอกว่าเธอนั้นแจ้งความไปแล้ว พี่ตุ้ยที่ไม่ค่อยชอบเมย์อยู่แล้ว จึงบอกกับเมย์ว่าบอกแล้วไงว่าอย่าแต่งตัวโป๊เห็นไหมโดนแบบนี้เลย แต่กลับถูกอดิศรนั้นต่อว่าผู้หญิงก็มีสิทธิ์ที่จะแต่งตัวแบบไหนก็ได้ แต่คนพวกนั้นต่างหากที่ไม่มีสิทธิ์จะทำแบบนั้นกับเรา และเขาก็บอกกับเมย์ว่าถ้ามีอะไรให้เขาช่วยก็บอกเขาได้ เรื่องราวตัดไปที่สรัตที่เธอนั้นออกมาหาเครื่องดื่มกับเติม ซึ่งขณะที่หมวดเติมไปสั่งอาหาร จู่ๆกัปตันคีก็มานั่งแทนที่หมวดเติม และเขาก็มาถามกับสรัตว่านี่ใช่ไหม คือสาเหตุที่สรัตนั้นไม่ติดต่อกับเขา และทำไมสรัตถึงมาอยู่กับน้องของณัฐมนได้ สรัตจึงบอกกับกัปตันคีไปว่าเราทั้งสองคนนั้นจบกันไปแล้ว อย่ามายุ่งกับเธออีกเลย แต่สิ่งที่กัปตันคีนั้นงงมากกว่าเดิมก็คือทำไมหมวดเติมถึงเรียกสรัตที่เป็นชื่อของน้องสาวของเขา สรัตจึงบอกว่าเธอไม่กล้าบอกหมวดเติม เพราะกลัวหมวดเติมจะรู้เรื่องราวระหว่างเราสองคน ซึ่งเธอก็เตือนกัปตันคีไปว่า อย่าให้หมวดเติมมารู้เลยดีกว่า เพราะกัปตันคีอาจจะมีปัญหาเรื่องเงินทองของณัฐมนซึ่งขณะนั้นเองหมวดเติมเขาก็มีสายเข้าพอดี เมื่อเขานั้นคุยเสร็จและเขาก็รับอาหารมาได้ ก็ในตอนที่กัปตันคีนั้นหายไปแล้ว ซึ่งกัปตันคีเขายังคงจ้องมองทั้งสองคนที่กำลังสวีทหวานกันอยู่ และเรื่องราวก็ตัดมาที่อู่ที่นนท์นั้นทำงานอยู่ ซึ่งวันนี้มีลูกค้าเอารถมาขายให้กับเฮีย แต่ลูกค้าก็บอกไปว่ารถของเขานั้นดีมากๆ ไม่เคยเฉี่ยวชนมาก่อนเลย แต่นนท์ก็หัวเราะชอบใจ และบอกว่ารถเนี่ยเคยชนหนักมาแล้ว จึงทำให้เฮียนั้นไม่พอใจ และเรียกนนท์เข้าไปพบ ซึ่งเฮียนั้นก็ต่อว่านนท์ที่นนท์นั้นไปพูดจาแบบนั้นกับลูกค้า ซึ่งขณะนั้นลูกค้าก็เดินเข้ามา และถามว่าเฮียจะซื้อรถเขาอยู่ไหม แต่เฮียก็บอกไปว่าเขาไม่ซื้อหรอก เขาดูก็รู้แล้วว่ารถน่ะเคยชนหนักมา และเฮียก็มาถามนนท์ว่านนท์นั้นดูรถเป็นด้วยเหรอ นนท์จึงบอกไปว่าเขาดูเป็น เฮียจึงให้โอกาสนนท์ให้นนท์ได้มาทำงานกับเขา โดยที่ต่อไปไม่ต้องมาล้างรถแล้ว ซึ่งนนท์ก็ดีใจเป็นอย่างมาก เรื่องราวตัดมาที่พีทแล้วก็มีน ซึ่งวันนี้พีทจะพามีนไปหาแม่ เพื่อบอกว่าเขาทั้งสองคนนั้นยืนยันจะคบกัน แต่มีนก็บอกว่าไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้ แต่พีทเขาอยากทำเพื่อมีนสักครั้ง เมื่อพีทนั้นพามีนไปที่บ้าน แม่ก็ไม่สนใจมีน เอาแต่ว่าจะไปทำเมนูโปรดให้กับพีทได้กิน แต่พีทก็บอกไปว่าวันนี้เขาพามีนมาหาแม่ และยืนยันว่าเขานั้นจะคบกับมีน ซึ่งแม่ก็เดินไปหามีน แล้วก็ดึงมีนเข้ามากอด แต่เธอนั้นรัดตัวมีนจนมีนนั้นร้องเจ็บ หลังจากนั้นแม่ก็กำลังจะทำร้ายมีน แต่พีทก็เข้ามาห้ามเอาไว้ ซึ่งแม่ก็ต่อว่าที่มีนนั้นจะมาเอาลูกชายไปจากเธอ เคยเอาแพรไปทีนึงแล้วยังจะมาเอาพีชไปอีก มีนน่ะเหมือนปลิงเลยที่จะมาดูดเลือดของลูกเธอทั้งสองคน แต่พีชก็บอกไปว่าเขาอยากจะรับผิดชอบในสิ่งที่เขานั้นเคยทำผิดพลาดในอดีต เขาไม่เคยได้ใช้ชีวิตของตัวเองเลย เขาทำตามในสิ่งที่แม่นั้นบงการมาตลอด แต่แม่ก็บอกไปว่าที่เธอทำทั้งหมดก็เพราะว่าต้องการให้ชีวิตของพีทแล้วก็แพรเจอแต่เรื่องดีๆ ได้เรียนสูงๆ มีงานมีการทำที่ดี ซึ่งพีทก็ขอบคุณแม่ไปที่หวังดีกับเขา จนทำให้ชีวิตของเขาได้เป็นแบบนี้ แต่เขานั้นก็ยืนยันว่าจะขอใช้ชีวิตของตัวเองสักครั้งหนึ่ง แม่จึงบอกว่าถ้าพีทนั้นเลือกมีนก็ไม่ต้องมาเรียกเธอว่าแม่อีก พีทจึงบอกไปว่าเขารักแม่ เขายอมทำเพื่อแม่มาตลอด แต่วันนี้เขาขอเลือกความรักของเขาสักครั้ง ขณะที่พีทกำลังพามีนออกไป แม่ก็มาตะโกนตามด่ามีนที่หลัง ว่ามีนไม่ดีอย่างนู้นไม่ดีอย่างนี้ แล้วก็ด่ามีนด้วยคำที่รุนแรง หลังจากนั้นพีทก็พามีนขึ้นมาบนรถ มีนจึงบอกกับพีทไปว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่น่าเป็นแบบนี้เลย และเธอก็ได้เล่าเรื่องราวในอดีตให้กับพีทได้ฟังถึงวันในงานปาร์ตี้ที่เกิดเรื่องอะไรบางอย่างขึ้นในวันนั้น แพรนั้นเมามากแล้ว มีนจึงชวนแพรกลับ แต่สรัตกับเมย์บอกว่าอยากอยู่ต่อ ซึ่งเครื่องดื่มในแก้วของแพรนั้นจะหมดแล้ว ภูจึงอาสามาเติมให้กับแพร ซึ่งทุกคนนั้นก็กรี๊ดที่ว่าภูนั้นดูแลแพรดีมาก และถามแพรไปว่าแพรนั้นชอบภูหรือยัง แต่แพรก็บอกไปว่าเธอไม่รู้ทำไมเธอไม่ชอบภูสักที ซึ่งขณะที่ภูนั้นกำลังไปเติมเครื่องดื่มอยู่ จู่ๆขุนที่เมามากแล้ว ก็เดินมาชนภูจนถูกภูนั้นต่อว่าว่าไอเลือนเอ๋ย หลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาที่ปาน หลังจากที่เธอได้ทำการสบาเดเฮกับเวนน้องของวันวันเสร็จเรียบร้อย เธอก็เดินออกไปที่ด้านนอก ส่วนมีนก็มายืนรอแพรตรงหน้าห้องน้ำ แล้วก็มีหนุ่มๆรุ่นพี่ในมหาลัยพยายามจะมาจีบมีน แต่มีนไม่เล่นด้วย พวกมันจึงมาลวนลามมีน แพรที่ออกมาจากห้องน้ำก็ได้เข้ามาขวางเอาไว้ ซึ่งแพรนั้นก็ขู่ว่าถ้ายังไม่เลิกยุ่งระวังหัวจะแตก พวกมันจึงบอกว่าหวงอยากจะเป็นผัวมีน ซึ่งขณะนั้นแพรเธอจึงดึงมีนเข้ามาจูบต่อหน้าพวกมัน จึงทำให้พวกมันนั้นเดินหนีไป มีนจึงบอกว่าแพรนั้นเล่นเนียนมากๆ แต่ดูเหมือนว่าสายตาของแพรเธอไม่ได้เล่นๆ เหมือนเธอนั้นจะเอาจริง หลังจากนั้นมีนเธอก็เดินจากไป ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดปานเธอได้ออกมาเห็นอยู่พอดี หลังจากนั้นแพรที่เธอนั้นทำแบบนั้นกับมีน จู่ๆเธอก็มีอาการซึมๆ เหมือนว่าเธอนั้นไม่กล้าเผยความรู้สึกของตัวเอง และมานั่งอยู่คนเดียว ปานจึงเดินเข้ามานั่งกับแพร และถามว่าแพรนั้นเป็นอะไร แพรจึงบอกว่าของที่ปานนั้นให้เล่นแรงมากๆเลย ปานจึงถามแพรไปว่าสนุกไหม แพรจึงบอกว่าสนุกกว่าทั้งชีวิตที่เธอนั้นเคยเจอมาอีก เธอนั้นต้องทำตามในสิ่งที่แม่นั้นต้องการ ชีวิตนั้นไม่ได้มีความสุขอะไรเลย ต่างจากปานที่ว่าปานนั้นจะทำอะไรก็ได้ ปาร์ตี้ทุกวัน ปานจึงชวนแพรไปที่อื่น แล้วก็บอกว่าจะพาแพรไปสนุกกว่านี้ เรื่องราวต่อมาที่วิน ที่เขานั้นพยายามตามหาปานแต่ก็ไม่เจอ ขณะนั้นเองวันๆก็ได้มองไปเห็นว่าสรานั้นตกน้ำ พวกเธอจึงว่ายลงไปเพื่อช่วยสราแต่สราเธอเพียงแค่เล่นน้ำเท่านั้น มีนที่เห็นว่าแพรนั้นไม่อยู่ด้วย จึงถามกับเพื่อนๆไปว่ามีใครเห็นแพรบ้าง แต่กลับไม่มีใครเห็นเลย ปานเธอได้พาแพรเข้ามาในห้องห้องหนึ่ง ซึ่งในนี้มีผู้ชายอยู่เต็มไปหมด ปานจึงบอกกับแพรไปว่า ทุกคนนั้นเป็นเพื่อน ไม่ต้องคิดมาก และไม่ต้องห่วงด้วย เรื่องราวตัดมาที่กลุ่มแก๊งดอกไม้ที่เหลือ ขณะที่พวกเธอกำลังพูดคุยกันอย่างสนุกสนานหลังจากขึ้นจากสระว่ายน้ำ มีนก็พยายามติดต่อแพร แต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้ ขณะนั้นเองจู่ๆก็มีตำรวจบุกมาที่นี่ ซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่แพรนั้นรับสายมีน มีนจึงบอกว่ารีบหนีเถอะตำรวจมาแล้ว แต่แพรก็บอกว่าให้ทุกคนนั้นกลับไปก่อนเลย เธอนั้นอยู่กับปาน เดี๋ยวเธอนั้นกลับเอง แต่มีนก็บอกไปว่ามาด้วยกันก็กลับด้วยกันสิ เดี๋ยวแม่ของแพรก็ด่า แพรจึงบอกไปว่ามีนนั้นไม่ใช่แม่เธอนะ เลิกวุ่นวายกับเธอได้แล้ว เธอรำคาญ แล้วเธอก็วางสาย หลังจากนั้นแพร เธอก็เดินเข้าไปหาผู้ชายพวกนั้น และทำการสบเดเฮกันอย่างเมามัน ซึ่งขณะนั้นเอง ปาน เธอก็ได้หยิบมือถือของเธอ ขึ้นมาถ่ายตอนที่แพรนั้นกำลังทำกิจกรรมอยู่ด้วย เรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบัน มีน เธอได้เล่าเรื่องนี้ให้กับพีได้ฟัง และเธอก็โทษว่ามันเป็นความผิดของเธอที่เธอนั้นไม่ยอมพาแพรกลับในวันนั้นด้วย แต่พีก็บอกไปว่าที่มีนนั้นพยายามตามหาความจริงทั้งหมด อาจจะเป็นเพราะว่ามีนนั้นคิดว่าตัวเองนั้นเป็นคนผิดก็ได้ และเรื่องราวก็ย้อนไปในอดีต หลังจากวันงานปาร์ตี้นั้น ปาน เธอก็ได้พ่อของเธอที่เป็นคนใหญ่คนโตช่วยเกลี่ยกับตำรวจให้ ซึ่งขณะนั้นเอง มีนกับแพรก็ได้มาหาปาน ถึงทุกคนนั้นกำลังจะไปกินข้าวกัน จู่ๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งมากอดคอแพร และบอกว่าอ้าวอยู่มหาวิทยาลัยนี้ด้วยหรอ ซึ่งเขาก็คือหนึ่งในชายหนุ่มที่สบาเดเฮแพรในคืนนั้น แต่ปานก็มาผลักชายหนุ่มคนนี้ออกไป แล้วก็บอกว่าทักคนผิดแล้วป่ะ มีนจึงบอกว่าบ้าหรือเปล่า จู่ๆก็มากอดกันแบบนี้ได้ยังไง แต่แพรก็บอกว่าช่างมันเถอะ หลังจากนั้นทุกคนก็ไปนั่งเมาท์มอยกัน ปานเธอจึงส่งคลิปเข้ามาในกลุ่ม เป็นคลิปในงานปาร์ตี้ในวันนั้น แต่คลิปที่เธอส่งเข้ามากลับเป็นคลิปของแพรที่ทำการสบเฮกับกลุ่มชายหนุ่มอยู่ ซึ่งทุกคนนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมาก แพรถึงกับหน้าซีด แล้วเธอก็ตอบว่าปานว่าปานนั้นต้องเก็บคลิปพวกนี้ไว้ด้วยหรอ ปานจึงบอกว่าในตอนที่เธอถ่ายแพรก็เห็นนี่นา แต่แพรก็บอกไปว่า แล้วทำไมถึงไม่ลบทิ้งล่ะ จะเก็บไว้ในมือถือทำไม แล้วเธอก็เดินหนีไปร้องไห้อยู่คนเดียว มีน เธอจึงเข้ามาปลอบใจแพร ซึ่งสิ่งที่แพรนั้นกังวลก็คือ กลัวว่าทุกคนนั้นจะมองว่าเธอนั้นเป็นคนไม่ดี และรับเธอไม่ได้ มีนจึงบอกไปว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ผิดนี่นา มันเป็นเรื่องของรสนิยม แพรนั้นไม่ได้ผิดอะไรหรอก ไม่ใช่เพียงมีคนเดียวที่รับในตัวของแพรได้ ทุกคนในแก๊งดอกไม้ก็รับแพรได้เช่นเดียวกัน หลังจากนั้นทุกคนก็มากอดปลอบใจแพร ส่วนตัวของปานที่เดินตามมาด้วย เธอก็มีสีหน้าเศร้าๆ ที่ทุกคนนั้นเข้าใจแพร ต่างจากเธอที่ถูกมองว่าเป็นคนเลวเพียงแค่คนเดียว เรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบัน พีทได้บอกให้มีนนั้นอภัยให้กับตัวเองได้แล้ว ไม่ต้องโทษตัวเอง ยังไงมันก็ไม่ใช่ความผิดของมีนเพียงแค่คนเดียว เพราะมีนคิดว่าที่แพรนั้นต้องตาย อาจจะเป็นสาเหตุเพราะว่าทุกคนนั่นแหละที่มีส่วนร่วมในเหตุการณ์ครั้งนั้น เรื่องราวตัดไปที่นนท์ที่เขานั้นดีใจที่วันพรุ่งนี้เขาต้องไปทำงานในตำแหน่งใหม่ ซึ่งเมื่อวันวันได้รู้ว่านนท์นั้นเขาได้เลื่อนตำแหน่ง เธอก็มากอดยินดีกับนนท์และดีใจไปด้วย ส่วนเมย์ที่เธอนั้นเตรียมไฟล์ข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้ว แต่เธอนั้นต้องตัดสินใจว่าเธอจะเอาไปให้วีหรือไม่ เรื่องราวย้อนไปในตอนที่ปานเธอกำลังปาร์ตี้อยู่กับเพื่อนผู้ชายในห้อง ซึ่งขณะนั้นเอง แพรเธอก็มาหาปานที่ห้อง เพื่อมาเล่นทั้งยา แล้วก็มาทำเรื่องอย่างว่ากับกลุ่มคนพวกนี้ เรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบัน ในตอนที่หมวดเติมเขาออกมาวิ่งจ็อกกิ้งในตอนเช้า แล้วก็ได้เจอกับกัปตันคีที่เข้ามาวิ่งออกกำลังกายด้วย หมวดเติมจึงเข้ามาทักทายกัปตันคี และเขาก็กำลังจะสารภาพว่าเขานั้นคบอยู่กับน้องสาวของกัปตันคี ที่เขานั้นคิดว่าเป็นสรัตนั่นเอง ซึ่งขณะนั้นเองคริสตาน้องสาวของกัปตันคีตัวจริงก็ได้โผล่มา แล้วก็มาขอโทษหมวดเติม ที่เธอนั้นไม่ได้ไปงานศพของณัฐมนเธอนั้นติดไฟบินอยู่ ซึ่งก็ทำให้หมวดเติมนั้นงงมากๆว่าคืออะไรกันแน่ กัปตันคีที่เขาไม่อยากยุ่งเรื่องนี้ เพราะเขาไม่อยากให้มีปัญหาถึงทรัพย์สินของณัฐมนเขาจึงรีบขอตัวกลับไป ทิ้งไว้เพียงแค่ความมึนงงให้กับหมวดเติมว่ามันคืออะไรกันแน่ สรุปสรัตนั้นไม่ใช่น้องสาวของกัปตันคีจริงๆ และเรื่องราวด้วยรักและหักหลัง EP ที่ 14 ก็ได้จบลง ซึ่งก็ต้องบอกว่า EP นี้นะครับผมได้เผยอะไรหลายๆอย่างให้เราเห็นอย่างมากมายเลยนะครับ เรื่องราวเนี่ยค่อยๆคลายมาทีละนิดทีละนิดให้เราค่อยๆได้รับรู้แล้วนะครับ ส่วน EP ต่อๆไปจะเป็นการเปิดเผยความจริง ว่าสุดท้ายแล้วจุดจบของทุกคนนั้นมันจะเป็นอย่างไร มาร่วมลุ้นไปด้วยกัน ติดตามรับชมด้วยรักและหักหลัง EP ต่อๆไปนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้ได้ผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
สุดท้ายเธอก็แค่ลวงหลอกลวงหลอกและไม่จำเป็นต้องแสดงดอกดูออกในคำว่ารักที่เธอบอกเธอหลอกหลอกให้ฉันเชื่อในเธอแต่สุดท้ายเธอก็ไป